เอาแล้วสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผมนะฮะ <laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรวะอ้าวลืม <laughs> Potato Arena Prologue นั่นเองนะครับเกมนี้มันเป็นเกมอะไรครับเกมนี้มันเป็นเกมแนวคล้ายๆเหมือน Fall Guys ฮะก็เป็นการตบตีแข่งแย่งชิงอันดับที่หนึ่งกันด้วยตัวละครที่สุดแสนจะน่ารักใช่ทำไมเกมแนวน่ารักต้องเป็นแนวตบตีเดี๋ยววะไม่เข้าใจเลยเอาเป็นว่าอย่าพูดมากเลยดีกว่านะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงมันน่ารักอย่างที่ผมพูดขนาดไหนมันสร้างตัวละครได้ไปดูกันดีกว่าฮะมาแล้วครับกับตัวละครเออตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> มันเหมือนน้องไข่เลยอะมันเป็นน้องไข่หรือเปล่าแต่มันถืออะไรไม้กระทาเอาไปจิ้มตูดใครหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันสามารถแต่งตัวได้นี่แต่งทรงผมไม่ใช่ทรงผมแต่งหมวกแต่งเอ่อเอ้ยมีหมวกโหไวกิ้งชัดๆเอาเป็นว่าเราก็จะใช้สีน้ำเงินละกันนะครับเนื่องจากว่าช่องเรานั้นเป็นสีน้ำเงินหรือจะเปลี่ยนสีดีวะเออนั่นดิเอาสีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะนี่มีติดดาวด้วยน่ารักเลยนะแล้วก็มีเสื้อผ้าที่เราสามารถเปลี่ยนได้สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับอ่าแต่เราก็เน้นสีอ่าน้ำเงินแล้วกันเราจะได้รู้ว่าตัวเรานั้นอยู่ไหนนะฮะเอาชุดไหนดีวะคุณทุกคนนี่เป็นไง <laughs> โคตรวิงวับนะจัดไปวิงวับอย่างงี้นะพี่ชอบไอ้น้องเมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดแอปเอา <laughs> ไม่ใช่ใส่ก่อนไปถอดหมวกทำไมล่ะไอ้บ้าโอเค ในมือมันถือปลาอยู่ใช่ไหมนะเอาปลามาทำอะไรวะ <laughs> เกมนี้นั้นนะฮะก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดสี่คนใช่สี่คนนะเว้ยก็สามารถจัดตี้เล่นกันได้นะฮะจะมีในรูปแบบออนไลน์แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะอืมผมลองแล้วนะฮะมันยังไม่สามารถออนไลน์ได้นะอาจจะต้องรอเขาอัปเดตกันนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะแต่สามารถเล่นคนเดียวได้มาฝึกให้มันเก่งไปก่อนยังไงเออเวลาเล่นออนไลน์ได้จะได้ตบชาวบ้านได้อย่าง easy เลยยังไงล่ะวันนี้เราจะมาเล่นกับน้องบอททั้งหลายนะครับเราจะเสกน้องบอทเข้ามาอีกสามตัวจัดไปเลยเออดูดิตัวนี้โอ้โหมาแบบชมพูหวานวิงเดี๋ยวมันถือปลามาด้วย <laughs> มันหิวหรือไงนี่ตัว <laughs> มันชมพูมากกว่าอีกเอ้ยทำไมมันชมพูกันหมดเลยวะเนี่ยอ่ะฮะไอตัวสีอะไร ก็สีชมพู <laughs> มึงนัดกันมาหรือเปล่าทำไมกูอยู่สีน้ำเงินสีฟ้าอยู่คนเดียวเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเนี่ยฮะแล้วก็เรามากดดูนะตอนนี้มีแมปทั้งหมดหนึ่ง สอง สามแล้วก็อันล่างสุดเป็นด่านที่สี่โอ้โห <laughs> วิ่งบนแท่นไม้ด้วยน่าจะมันกันน่าดูเลยอ่ะบอกให้รู้ไปว่าผมนี่ก็ยังเป็น newbie มือใหม่จะจัดนะแต่เราจะเอาที่หนึ่งให้ได้เว้ยทุกคนเออเราจะเอาที่หนึ่งให้ได้เราไปลุยกันดีกว่าครับด่านแรกนะฮะมาแล้วเราต้องเก็บนะฮะพื้นที่วิ่งก่อนเลยเดี๋ยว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 เราต้องเก็บเราต้องเก็บโอเคเก็บอะไรได้มาเดี๋ยวเฮ้ยต้องไปที่เส้นชัยไปที่เส้นที่จะได้คะแนนนะ เฮ้ยพี่อันนี้อันนี้ทันเปล่าทันเปล่าทันเปล่าทันเว้ยได้บวกสิบสองแต้มโอ้โหเพื่อนมันเก็บไม่ใช่บอทมันเก็บไปก่อนไม่เป็นไรเราจะวิ่งโซนนี้วิ่งโซนนี้เฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมีมันมีไอ้โดนยิงไอ้มันยิงกูอย่าไปอย่าเพิ่งยิงข้างหน้ามีรองเท้าเก็บรองเท้าก็ได้เราจะวิ่งเร็วขึ้นไปแล้วเว้ยบุซืนเอ้ยโอ้โหมันดักหน้าไอ้นี่มันดักหน้าไอ้ตัวนี้มันตัวแสบเอ้ยโดนยิงแล้วเล็กแต่กูมันเล็กแต่กูไอ้บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วตอนนี้แต้มยังไม่มาเลยอะแต้มยังมาเอ้ยชึบอืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ปืนมายิงมันคืนบ้างแล้วเว้ยเฮ้ยอะเล่นฉันบ่อยเหลือเกินตอนนี้โอ้โหแต้มเราไม่ใช่ที่หนึ่งนะแต้มเราไม่ใช่ที่หนึ่งไม่เป็นไรเก็บอันนี้เออชึบยิงโอ้โหยิงไม่โดนไอ้โอ้โหมันตัดหน้ามันตัดหน้าไม่เป็นไรเราวิ่งโซนนี้เราวิ่งโซนนี้เราวิ่งเก็บโซนนี้เลยโซนนี้เลยโซนนี้เลยโซนนี้อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยแต้มเราเหมือนจะยังไม่นำยังไม่นำนำแล้วนำแล้วนั้นโอ้โหดีนะเพื่อนคนนั้นโดนก่อนนะเออให้ตายเถอะไอ้ตรงนี้มีตรงนี้มีไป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 โอ้โหไม่ทันไอ้บ้ามันเร็วมากมีธงขึ้นตรงนี้บ้างไหมอยากได้ธงอ่ะเอ้ยธงโอ้โหธงธงไม่มาตรงนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยธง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 ยิงยิงไอ้มันบังไอ้ชิบหายบังหับ อย่าบังชิบหายแล้วแต้มเราต่ำโอ้ยโอ้โหไม่มีแต้มเลยบอทมันเก่งจังวะเอ๊ะเก่งไปไหนไม่มีธงขึ้นตรงนี้เลยอ่ะเอ้ยธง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 นี่นี่ สวยครับสวยอร่อยห่ออร่อยห่อไม่เป็นไรเก็บตรงนี้เลยเก็บข้างบนเลยธงออกตรงนี้เสร็จเฮ้ยธงมาแล้วเว้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่เฮ้ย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 โอ้โหมันเร็วกว่ามันเร็วกว่าไม่ได้เอ้ยเจ้าโอ้โหแย่งโคตรไวเลยเอ้ยไม่อย่ามาแย่งฉันดิวะชิบหายแล้วฝั่งตรงข้ามแต้มโคตรสูงหูหูวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันธงมาแล้วธงเหมือนจะเก็บไม่ได้โอ้โหธงนั้นธงนั้นทันปะวะทันทันเว้ยบวกยี่สิบแต้มบวกยี่สิบแต้มได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ เอาดิเอาดิเอาไงเอาไงอ้าวหมดเวลา โอ้โหเรามาได้ที่หนึ่งนะแล้วที่สองไม่เป็นไรฮะมันจะรวมแต้มกัน เอาละฮะตอนนี้ก็คือเราต้องอย่าร่วงโอ้ยมันดันไม่เอ้ยเอ้ยอย่าใจอย่า ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นเอ้ยเอาดิมาดิจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป กูตกน้ำไปแล้ว มาถึงหลบดันก่อนเลยดันก่อนเลยต้องระวังให้ดีนะแผ่นโอ้ยโอ้ย รวมอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เอาไงเอาไงสองคนนี้โอ้โหเหมือนสีชมพูจะอยู่อันดับต้นๆเลยนะไม่เป็นไรเราเล่นตัวล่างก่อนเล่นตัวข้างล่างก่อนอย่าเพิ่งดันเราอย่าเพิ่งดันเราเอออะ กูกระเด็นอะไรเมื่อกี้กูกระเด็นอะไร โอ้ my god อย่ายอมแพ้อย่ายอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะอย่า บอทมึงลุมกูหรือไงอ่ะตัวอื่นก็มีนะเยอะแยะมึงไม่อืมงุนกิน <laughs> แม่งเอ้ยอย่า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 โอ้ไอ้ ไอ้ มึงเล่นกูอีกแล้ว เออมึงชนะไปเลยมึงชนะไปเลยให้ตายเถอะแต้มเราต่ำมากจะเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าวันนี้ มาครับในรอบนี้เราต้องเอาตัวละครทั้งหมดออกไปหลบก่อนเดี๋ยวเราต้องเตรียมไอ้นี่ฮะมันจะมีปลามาแล้วปลามาแล้วหวดเอ้ยไอ้เอ้ยมึงเล่นกูอีกแล้ว ไอ้ชีพหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะล่วงไม่ได้อ่ะไม่วิ่งเข้าไปหามันทำไม โอเคได้ปลาได้ปลา เออ เออเอาไว้อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับกู เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 โดนก่อนโดนก่อน วิ่งมาอย่าไม่ไอ้เฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน เลยอ่ะ ไอ้เฮ้ยเอาแล้วฉันอะ เอา ไอ้เอ้ยมันล่วงมันโว้ มาแล้วครับด่านนี้นักฟุตบอลครับวิ่งมาแล้วจังหวะนี้ครับอาชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลเราบอลเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังอย่าบังพี่อย่าบังอย่าบังอย่าบังอ๋อมันเก็บแล้วมันมึนนี่หว่าเอ้า เมื่อกี้เราได้แต้มเหรอ <laughs> ว่าแต่เขากดตัวเองอะเสร็จแล้วเอ้ยเออระวัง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 เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกันไว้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 ไม่ให้ไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออกเอ้ย เอ้ยมันออกไปแล้วส่งมาเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังชิบหายแล้วโดนมึนชิบหายโดนมึนโดนมึน โดนมือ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 เออ สองศูนย์ไว้ไอ้น้องมา สองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์เก็บก่อนเก็บก่อนมีหมื่นมีหมื่น มีหมื่นไหมลูกนี้ลูกนี้ของเราเมื่อยเข้าไปเหมือนมันเตะเข้าโกลตัวเองนะเมื่อกี้ <laughs> เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยกันไว้กันไว้ ชูดเลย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 เฮ้ยลอยลูกลอยมาดิจังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ยไม่ไม่เอ้ยอุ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 ้ยเออ อุ้ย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 เออเตะเตะเข้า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 เอ้ยเจอเข้าโกเอ้ย มาเลยฮะสี่ศูนย์ไปแล้วสี่ศูนย์ไปแล้วจังหวะนี้เอ้ยโหมันเก็บแล้วมึนมันมึนแล้วเก็บมันเก็บแล้วมึนให้ระวังเพื่อนโอ้ยเก็บเข้าโกส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาจังหวะนี้เอ้ยโอ้ไม่เข้าวิ่งไปวิ่ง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 เอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวอ้าวมึนมึนไอ้เพื่อนโอเคมามาเลยมาส่งอาจูเช่เช่มันเฮ้ยจังหวะนี้ละเอ้ยเย้ วู้ฮู้ ห้าศูนย์ไปเลยเว้ย เรียบร้อยฮะ โอ้โหอยู่ที่สามเลยว่ะ อะไรวะ โอ้เมื่อกี้มันลุมผมแม่โอ้โหแล้วมันบอทมันไม่ลุมผม <laughs> แม่งเอ้ยปวดหัวเลยกู เอาละครับทุกคนครับเป็นไงบ้างครับ สนุกหรือเปล่านะถ้าสนุกใจยังไงฝาก subscribe และแชร์กดไลค์ให้กันด้วยนะฮะโอ้วันนี้แบบโดนลุมกระจุยเลย <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
まるでおとぎ話のような夜と空、この場所にも確かに今存在。